สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Kon's Lesson นะครับ หลังจากตอนที่แล้วที่เราได้ไปเที่ยวเทศกาลดอกไม้ไฟและปรับความเข้าใจกับคุณจิ้งจอกสาวไปนะครับ โอเค มาต่อเลยนะครับ
こんこい。
หลังจากตอนนั้นก็ได้กลับมาแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันกับน้องต่อนะครับ
おやすみ。
เช้าวันใหม่ได้มาถึง ผมได้เริ่มต้นของวันด้วยการทำงานบ้าน ทั้งซักผ้าและหุงข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างนั้นเรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็ได้ถึงเวลาที่จะงีบหลับแล้วนะครับ ขณะที่ผมนอนลงแล้วนั้น ผมก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเลื้อยเข้ามาภายในผ้าห่มของผมนะครับ เออนี่เธอต้องการอะไรเหรอครับเนี่ย
なんでもないのじゃ。
ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ เธอที่กำลังใช้มือลูบไล้ไปทั่วร่างกายของผมนั้น การกระทำของเธอขัดแย้งกับคำพูดอย่างชัดเจนเลยนะครับ มือเล็กๆและนุ่มนิ่มของคอนนั้นได้สอดแทรกและลูบไล้เข้าไปนะครับ เออคอนครับ นี่หรือว่าเธอต้องการงั้นเหรอครับ
今朝は構ってくれなかったし、物足りないのじゃ。
ถึงตอนเช้าจะได้รับมาแล้วก็เถอะ แต่ว่ามันยังไม่พอนี่นา เออนี่มันเพิ่งจะผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ ตั้งแต่ที่เราได้ทำแบบนั้นไปน่ะ เธอนี่มันเป็นจิ้งจอกที่ลามกจริงๆเลยนะครับเนี่ย จิ้งจอกผู้โลภมากแบบนี้นี่ อย่างนี้ผมต้องสั่งสอนบทเรียนกับเธอซะหน่อยนะครับ จากนั้นผมก็ได้เอื้อมมือไปจับตัวเธอไว้นะครับ
ああ。
ก็เป็นว่าเราก็ได้ลูบไล้คอนคืนบ้างนะครับ
ああ、ち、乳首ばかりいじるでない。
เอออย่าแต่เล่นตรงนั้นสิเนี่ย และหลังจากนั้นเราก็ได้จัดบทเรียนให้กับน้องคอนสักหนึ่งบทเรียนนะครับ
以前はそんなものはなかったのじゃが、お、お主とするようになった影響かもしれぬ。今回。
โอเค จากนั้นเราก็เคลียร์บทเรียนที่เหลือนะครับ
おやすみ。
จู่ๆคอนก็ได้เดินมาหาผมในขณะที่ผมกำลังทำงานบ้านอยู่นะครับ
サプライズじゃ。
เซอร์ไพรส์ยังไงล่ะ อะต่างผม
どうじゃ、興奮したじゃろ。お主のお気に入りの変態サイトを参考にしたのじゃぞ。
ตื่นเต้นไหมล่ะ ฉันเจออันนี้จากเว็บเฮนไตที่นายแนะนำมาเลยนะ
お主はこういうのが好きなんじゃろ。ほれほれ。
นายชอบรสนิยมแบบนี้ไม่ใช่หรอ นี่น่ะ เอ้า เออทำไมเธอถึงได้พูดเรื่องลามกแบบนั้น ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มกันล่ะครับเนี่ย
なんじゃ、気に入らんかったか？
เอ๊ะ นายไม่ชอบงั้นเหรอ
しかしお主のあちこちの検索履歴には確かに亀甲縛りと。
แต่ในประวัติการเข้าชมของนายมันขึ้นว่าการมัดเชือกเลยนะ เออก็แน่นอนอยู่หรอกนะครับว่าผมชอบมันอะ แต่จุดประสงค์การมัดเชือกแบบนี้ มันต้องมีกระบวนการด้วยนะครับ การที่เล่นมัดออกมาตรงๆแบบนี้มันก็เร็วเกินไปแล้วนะครับ
はあ、なるほど。わしの理解不足じゃな。
ฮะ อย่างนี้นี่เอง ดูเหมือนฉันจะยังไม่เข้าใจเท่าไหร่สินะ
まったく人の性癖とは奥深いのう。
รสนิยมของมนุษย์นี่มันเรียนรู้ยากจังเลยนะเนี่ย อย่าเพิ่งยอมแพ้ง่ายๆแบบนั้นสิครับ งั้นคืนนี้มาลองวัดดูไหมล่ะครับ ถ้าเธอยินดีนะครับ
おお、よいぞよいぞ。
โอ้ ได้สิ งั้นฉันจะเตรียมตัวรอนะ ในช่วงหลังมานี้เขานั้นเลิกทำตัวเย่อหยิ่งแล้วนะครับ เธอนั้นเอาใจใส่และห่วงใยผม เป็นอย่างมากเลยนะครับ แถมยังเล่นเวทมนต์ให้ผมดูด้วยนะครับ ถึงเธอดูจะกระตือรือร้นมากไปหน่อย แต่ผมก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับนิสัยนี้เท่าไหร่นะครับ เออว่าแต่เธอมีอะไรจะพูดกับผมหรือเปล่าครับ
別に、そういうことでもないのじゃが。
ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอกนะ
最近のお主は、わしから見ても本当によく成長しておる。何もかも面倒くさがっていた頃とは見違えるほどじゃ。
ในช่วงที่ผ่านมานี้นายเติบโตขึ้นมากเลยล่ะ แล้วก็ใกล้กับเป้าหมายของนายมากแล้วด้วย
お主が妖狐の力に屈しまいとする心意気がそうさせておるのじゃろう。だからこそ念を押しておきたいのじゃが。
ฉันน่ะสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นของนายที่ต่อสู้กับความสาปของเก้าหาง แต่ถึงอย่างนั้นแล้ว ฉันก็อยากจะเตือนนายเอาไว้ก่อนนะ
妖狐の力は人の心を侵食する。それに加えて、性器を提供し続けることは、多少なりとも体力も消耗する。体の調子が万全ではなければ、精神の方にも隙が生まれるというもの。
คำสั่งของเก้าหางน่ะจะกัดกร่อนจิตใจของนาย นอกจากนี้มันก็ยังดูดพลังกายของนายไปด้วย เพื่อที่จะให้นายนั้นส่งพลังมาให้กับฉัน หากว่าร่างกายของนายนั้นอยู่ในสภาพที่ไม่แข็งแรง จิตใจของนายก็จะอ่อนแอลงต่อคำสาปนี้ด้วยนะ
やる気や気合だけではなく、くれぐれも体の健康にも気を配ってほしいのじゃ。
ไม่ใช่เพียงแต่สุขภาพกายที่นายต้องใส่ใจ แต่ต้องรวมถึงสุขภาพจิตของนายด้วยนะ
あまり気負いすぎては、かえって疲労を溜め込むことにもなりかねぬからの。
และนอกจากนี้เรายังมีสงครามที่ต้องสู้กันในคืนนี้ด้วย เพราะงั้นก็อย่าเพิ่งทำอะไรเหนื่อยเกินไปแล้วกันนะ ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยผมนะ ผมจะดูแลสุขภาพร่างกายของผมให้ดีเลยนะครับ
し、心配というか、その、忠告しておこうと思っただけじゃ。
ปะ ป่าเป็นห่วงซะหน่อย ฉันก็แค่เตือนนายเท่านั้นแหละนะ
夜の付き合いも健康な体あってこそじゃしな。
วิธีเดียวที่จะทำให้ฉันพึงพอใจได้น่ะ นายก็ต้องมีสุขภาพที่ดีก่อนนะ ครับ ผมจะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีเลยล่ะครับ ผมก็ค่อยลูบหัวคอนเบาๆ เหมือนลูบสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆ และผมนุ่มฟูของเธอนั้นก็น่าสัมผัสเป็นอย่างมากเลยนะครับ
うなんだか、すべて見透かされておるようじゃ。
ฉันไม่คิดเลยว่าความรู้สึกของฉันจะมีมากมายขนาดนี้
人の手というのは、こんなに温かいものじゃっただろうか。
และฉันก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามือของคนเราจะรู้สึกอุ่นได้ขนาดนี้มาก่อนเลย
何百年もの間、わしはずっと孤独じゃった。
เป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วที่ฉันไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่จริงจังกับใครเลย
わしを本当に理解してくれる者などどこにもいない。そう割り切って生きてきた。でも、まさか。
และฉันเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีใครเข้าใจความรู้สึกของฉัน แต่ไม่คิดเลย เอิมเธอโอเคหรือเปล่าครับเนี่ย
だ、大丈夫じゃ。
อะ อืม ฉันสบายดีแหละนะ จะร้องไห้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเธอนั้นรู้สึกอยากจะร้องนะครับ ผมอยู่ตรงนี้กับเธอเสมอนะครับ
ど、誰が泣きたいなどと言うと、陽子はそんなに弱くはないのじゃ。
ฉันไม่ได้ร้องซะหน่อยนะ วิญญาณจิ้งจอกนะไม่ใช่คนอ่อนแอที่จะมาร้องไห้ซะหน่อย งั้นหรอครับ ผมคงจะเข้าใจผิดไป
うん、当然じゃ。
อืม แน่อยู่แล้วล่ะ
こんこい。
ก็ต่อจากนั้นเราก็ได้ใช้ช่วงเวลากับน้องคอนกันต่อเลยนะครับ
わしは、人にとっては不幸をもたらす恐ろしい妖怪。なのにお主は、おやすみ。
วันนี้เป็นวันที่แดดจ้าและลมพัดเบาๆ ในวันนี้พวกเรากำลังตากผ้าด้วยกันอยู่นะครับ ท่ามกลางเมืองที่เต็มไปด้วยตึกราบ้านช่องมากมาย ท้องฟ้าในวันนี้เป็นสีฟ้าโปร่งใสแล้วก็ปลอดโปร่งมากเลยนะครับ
いい天気じゃのう。
วันนี้อากาศดีจังเลยนะเนี่ย นั่นสินะครับ เวลาได้ผ่านไปเร็วมากเลยนะครับ ที่มาอยู่ที่บ้านผมนั้นมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้วนะครับ
ふむ。このいっかげつ、お前にとってどうじゃった？
อืม การที่ได้อยู่ร่วมกันแบบนี้ นายรู้สึกยังไงกันหรอ เอิมเธออยากจะฟังความรู้สึกจริงๆของผม หรือว่าพูดออกมาตามมารยาทล่ะครับ
なんじゃそれは。
หืม มันต่างกันยังไงงั้นหรอ
それはもちろん、両方じゃ。
เรื่องนั้นก็ได้อยู่แล้วว่าฉันต้องการฟังทั้งสองเลยล่ะนะ ก็ถ้าตามมารยาทแล้วก็ผมนั้นมีความสุขที่ได้อยู่กับเธอจริงๆนะครับ ทั้งร่างกายแล้วก็อะไรต่างๆของเรา ก็ต่างเข้ากันได้ดีอย่างมากเลยนะครับ และผมเองก็รู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้อยู่กับเธอนะครับ
ちょ、ちょっと待つのじゃ。
และเราเดี๋ยวสักแป๊บนะ
そ、それが建前ということは、本音はどうなるのじゃ？
คำพูดตามมารยาทของนายก็ซาบซึ้งมากพอแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเป็นความรู้สึกที่แท้จริงของนายล่ะ
まさか。
นี่หรือว่า เธออยากจะรู้งั้นหรอครับ
聞かせるのじゃ。
ก็ต้องแน่อยู่แล้วสิ ในตามความจริงแล้วผมนั้นใช้ชีวิตอย่างสับสนวุ่นวายแล้วก็ไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะครับ ที่ผมพยายามเป็นตัวเองมาได้ขนาดนี้ ก็เพราะว่าเธอนั้นปรากฏขึ้นมาในชีวิตของผมนะครับ สำหรับผมแล้ว เธอน่ะเป็นคนที่น่าทึ่งสำหรับผมมากเลยนะครับ เมื่อผมได้อยู่กับเธอแล้ว ผมรู้สึกเหมือนกับว่าจะทำอะไรก็ได้สำเร็จไปหมดเลยนะครับ เออขอโทษนะครับ พอพูดแบบนี้แล้ว เธอคงจะสับสนมากเลยใช่ไหมล่ะครับ ยังไงก็ตามผมแค่อยากจะบอกเธอว่าผมนั้นรู้สึกขอบคุณที่เธอนั้นเข้ามาในชีวิตของผมนะครับ
そ、そんなこと言われたら、て、照れるではないか。
นายพูดออกมาแบบนี้ มันก็เขินอยู่นิดหน่อยนะ เอิมผมว่าเป็นเรื่องคุยกันดีกว่านะครับ
うん。
คอนได้จ้องมองทิวทัศน์อันไกลโพ้นอยู่เบื้องหน้า แล้วก็เงียบอยู่นานเลยนะครับ จากนั้นเธอก็ได้จับมือผมเอาไว้ แล้วก็ซิบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนนะครับ
わしも、お主と出会えて、本当に良かったのじゃ。
ฉันเองก็ดีใจจริงๆนะที่ได้พบกับนายนะ โอเค ในคราวนี้เราก็จะได้ชุดใหม่ของน้องคอนมาด้วยอีกชุดหนึ่งนะครับ
これが人の性癖というものか。わしも理解に努めねばな。
เอาละก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ในตอนหน้าเราก็จะได้เผชิญหน้ากับฉากจบกันแล้วนะครับ เอาละถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บาย